มาค่ะเพื่อนๆ ติดโควิดทำอะไรได้บ้างนะคะ กิจกรรม ไปไหนไม่ได้นะคะ จะไปเที่ยวทำบุญก็ไปไม่ได้นะคะ ก็เลย สั่ง ดอกคุณนายตื่นสายมา100สีนะคะ100สี100สีในราคา600บาทนะคะ เอามาปลูกนะคะ หน้าบ้าน อันนี้ก็ต้นเชอรี่นะคะทำการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกที่ไหนบ้างคุณนายตื่นสายในท่อก็ใช่ค่ะ ในท่อตรงนี้อะค่ะ คือคุณนายตื่นสายทำไมถึงวางเก้าอี้แบบนี้ มีหมามีไก่ค่ะ วาง ไว้ นะคะ ยังไม่มีไม้มาล้อมนะคะ วางไว้ก่อน นี้ดาวเรืองสวยไหมคะ ดาวเรืองหน้าบ้าน นะคะ นอกจากดาวเรืองนะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลแล้ว ก็ยังมีต้นเข็มนะคะ ดอกเข็ม ซึ่งเป็นดอกไม้ ประจำผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ถัดมาก็เป็นผักกากรอง ผักกากรอง มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์นะคะ ตัวมิกกี้เมาส์ดอกอ่อนก็จะเป็นสีเหลือง พอแก่ตัวมาก็จะเป็นดอกสีแดงนะคะ อันนี้คือ นี่ลูกบอลดอกไม้นะคะ ทำง่ายๆใช้มุ้งสแลนนะคะ ทบเป็นสอง ชั้น แล้วก็เอาดินปลูกนะคะ แล้วก็มัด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  แล้วก็ เสียบ นะคะ คุณนายตื่นสาย ตอนนี้มันยังไม่สวยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้จินตนาการเอานะคะ ว่ามันจะมีก้อนกลมๆของดอกไม้นะคะ พอมันโตนะคะ นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับก็คือต้นยอนะคะ ส่วนต้นคูณเรามี2ต้นนะคะ เราตัดให้มันเป็นเสานะคะ เพื่อปลูกดอกไม้นะคะ ยอคูณนะคะ ถัดมาทางนี้ก็จะมี ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกร บานชื่น แพงพวยนะคะ แพงพวยมี3สีนะคะ อยากได้หลายสีอยู่นะคะ จะค่อยๆเพาะไปนะคะ กวนอิม อันนี้ไฮไลท์ค่ะ 1,600 บาทอยู่ในกระถางนี้นะคะ 44 หัวบัวดิน 44 สีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่นะคะ ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ปลูกไป1เดือนนะคะ การปลูกก็คือปลูกแล้วก็หา เศษหญ้านะคะมาคลุม แล้วกล้วยนี่ขาดความชุ่มชื้นไม่ได้นี่คือปลูกพร้อมกันค่ะ ปลูกพร้อมกันมีหน่อขึ้นมาถัดจากกล้วยก็จะเป็น ลำไยหวายขาวนะคะลำไยหวายขาวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกพุธค่ะ เอาไว้สำหรับบูชาพระนะคะ ซึ่งใต้โคนดอกพุธก็จะมีเส้นผมนะคะ ของ พระลูกชายนะคะ ที่เพิ่งบวชไปเมื่อ10 กว่าวันที่แล้วนะคะ เอาไว้ใต้ต้นพุธเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ถัดมาเห็นไหมคะ นี่ บานชื่นนะคะ ดาวเรือง แล้วก็จะมีดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ ซื้อมาจากร้านพอดอกมันแห้งก็หวานๆลงดินมันก็เกิดดีนะคะ มีพริกนะคะ เราไม่ต้องซื้อนะคะ มีพริก มีพริก มีชะอมนะคะ อันนี้ป่าบานชื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นป่าของงวงช้างนะคะ เอาไว้แพร่พันธุ์ ด้านข้างนะคะมีพี่สาวเอากล้วยหอมมาให้เมื่อเช้านะคะ พี่สาวพี่พาเอากล้วยหอมมาให้บอกว่า หอมหวานมากพันธุ์ไต้หวันนะคะ นี้ ดอกอะไรเอ่ยบูชาพระได้กลิ่นหอมนะคะ จัสมินดอกมะลินะคะ แล้วก็รอบๆบ้านก็จะมี ต้น ใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนสำหรับต้มใส่ไก่บ้านเรานะคะ เอื้อง คุณเอื้องแสนสวยนี่ชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำชอบร่มนะคะ ค่ะชอบน้ำชอบร่ม ตรงนี้มีดอกนะคะ มีดอก ถ้าเขาต้นเล็กเขาก็ดอกเล็ก แต่ถ้าเขาต้นใหญ่เขาก็ดอกใหญ่นะคะ มาฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช้อนเงินช้อนทองนะคะ อยู่ว่างๆ กิ่งมันโผล่ออกมาไม่สวยนะคะ กิ่งโผล่ออกมาไม่สวยเราก็ ชำซะเลย เห็นไหมคะ ชำไว้ซะเลย สะระแหน่ค่ะ หลังจากกินเสร็จสะระแหน่บานชื่นแคระนะคะ อันนี้ก็คือดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ นี่ก็คุณนายตื่นสายที่ซื้อมานะคะ เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนในนะคะ นี่ก็คือนี่เห็นไหมคะ ตอนเช้าเราก็มานั่งจิบกาแฟ นั่งจิบกาแฟนะคะ นั่งจิบกาแฟ ดอกอะไรเอ่ย กุหลาบค่ะ กุหลาบพลาสติกค่ะ เห็นไหมคะ แต่ก่อนมีหลายสีลมพัดนะคะ ใส่กุหลาบเข้าไปเลยค่ะ น้ำมันแหลม เอากุหลาบเสียบเข้าไป อันนี้ต้นทับทิมนะคะ แล้วก็เดฟหัวใจนะคะกำลังสวยนะคะ อันนี้ดอกสีแดง ดอกสีแดงสวยไหมคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆ ดอกสีแดงก็คือดอกไม้ปลอม เราก็เอามาประยุกต์นะคะ ให้เข้ากับธรรมชาติ บ้านของเราอันนี้ก็เป็นเดฟนะคะ นี่ทับทิม หามาปลูกนะคะ หามาปลูกเลยทับทิม อ้าว ส่วนผลงานเมื่อเช้าอะไรนี่ กองหญ้าค่ะ กวาดกวาด รวมๆกันไว้ เอาไว้ทำไมกองหญ้า ไม่ได้ทิ้งนะคะ กองหญ้า เอาไว้สำหรับใส่ต้นไม้ที่ปลูกใหม่นะคะ ของเรามีขนุนที่ปลูกใหม่นะคะ เล็งไว้แล้ว เดี๋ยวตากหญ้าให้แห้งก็จะเอามาวางไว้ที่โคลนตรงนี้นะคะ ห่มดิน เมื่อดินมันถูกห่มมันก็จะเลี้ยงพืชของเรานะคะ ให้มันเติบโตสวยงามนะคะ ห่มไว้เห็นไหมคะ ต้นพริกนะคะ ต้นพริกเราก็ใช้วิธีการห่มดินนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็ใช้วิธีการห่มดิน นะคะ เศษกระดาษมันมีนิดนึงเราก็เอาลงนะคะ เราห่มดินไว้ให้ดินมันเลี้ยงนะคะ เลี้ยงต้นไม้ของเรานะคะ เราไม่ได้ไปไหน เราก็ทำจัดสวนบ้านเรา จัดเป็นไม่เป็นเราก็ทำให้มันได้ค่ะ ขอให้มันสวย นะคะ เป็นอาหารสำหรับมนุษย์ มนุษย์นี่กินอาหาร3แบบก็คืออาหารใจนะคะ อาหารตาแล้วก็อาหารใส่ท้องนะคะ ทุกอย่างให้สมดุลกันนะคะ แล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุขสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ รักทุกคน รักสมาชิกทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ ร่ำร่ำรวยรวย สวัสดีค่ะ